สนับสนุนโดยร้านหูฟังไฮไฟจำหน่ายอุปกรณ์และหูฟังและอ c เซสซอรีต่างๆ เช่น สายแปลงหูฟังและแผ่นรองเมาส์จำหน่ายแล้วมากกว่า 800 ออเดอร์ สนใจลิงก์ใต้คลิปได้เลย ขอรับครับผม
สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผมที่ เอ้ยไม่ใช่ นึกว่าไลฟ์สด <laughs> สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผมสำหรับชาวเกม Euro Truck Simulator 2 นะครับ ก็มี FC ท่านหนึ่งนะครับบอกว่า ให้ผมเนี่ย สอนสร้างโปรไฟล์แล้วก็สอนกู้เงินในเกมนะครับผม วันนี้ผมก็ได้กู้นะฮะในเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ยอดที่ผมกู้ก็คือ 100,000 นะครับ ผ่อนนะครับ ผ่อนวันละ 2,888 เหรียญนะครับ แล้วก็ไม่สามารถที่จะกู้ได้อีกนะครับ กู้มันจะมีวงเงินถึง 400,000 นะครับ แต่ว่า 400,000 ผมกู้ไม่ได้นะครับ <laughs> ผมกู้ได้แค่ 100,000 นะครับ ตอนนี้ โอเค สำหรับวิธีการกู้นั้นจะทำยังไง เป็นยังไงนะครับ กู้เงินซื้อรถ เอ้ย กู้รถซื้อเงิน เอ้ย ถูกแล้ว กู้เงินซื้อรถแล้วถูกแล้วนะฮะ ไปดูกันนะครับผมว่ากู้ยังไงนะครับ สร้างโปรไฟล์ยังไงนะครับผม ไปดูกันเลยครับผม let's go เอาละครับคุณผู้ชมครับผมทีนี้ก็ การสร้างโปรไฟล์ใหม่นะครับสำหรับผู้ที่เริ่มต้นเกมนี้ อันดับแรกนะครับก็ไปตรงรูปคนนะครับ Manager Profile นะครับ New Profile นะครับผมสำหรับใครที่เพิ่งซื้อหรือเพิ่งโหลดเกมนะครับมาครั้งแรกก็จะต้องสร้างอยู่แล้วนะครับ อาจจะเป็นหน้านี้ขึ้นมานะครับ ใส่ชื่อนะครับผม อันนี้ผมจะใส่เป็น 149 แล้วกัน เพราะว่าเวอร์ชันนี้เป็น 49 แล้วนะฮะ อันนี้เลือกนะครับ อันแรกนะครับจะเป็น คนขับนะครับผม แล้วก็ตัวนี้จะเป็นรถนะฮะ รถที่ เขาเรียกว่า ปลดช็อปนะฮะ ปลดช็อป นะรถที่ปลดช็อป ปลดในช็อปนะฮะเขาเรียกว่าปลดอะไรอะปลดโชว์รูมปลดโชว์รูมนะครับ ปลดโชว์รูมไม่ใช่ปลดในช็อป ปลดโชว์รูมนะครับ เนาะ แล้วก็เลือกสแกนเนียนะครับ อันนี้ <coughs> คนขอคลิปเขาบอกว่า ขอรถเป็นรถ CS นะฮะ CS ก็น่าจะสแกนเนียแหละนะฮะ ถ้าเป็นแมนก็น่าจะไม่ใช่ <laughs> สแกนเนียจะมีอยู่ 4 นะฮะ 4 ตัวนะครับผมก็ไม่แน่ใจว่าเขาชอบตัวไหนนะครับ เลือกไป ตัวไหนก็ได้ ผมเอาตัวนี้แหละ แล้วก็อันนี้บริษัทนะฮะ โลโก้บริษัทนะครับผม อันนี้ชื่อนะฮะ บริษัทนะฮะ ชื่อบริษัท ใส่ไป VIP อะไรสักอย่าง ประมาณนั้นนะฮะ แล้วก็ use Steam Cloud นะครับ อันนี้จะเอาใส่หรือออกก็ได้นะฮะ แต่ว่าใส่ไว้ก็ดีนะครับ use Steam Cloud ตรงนี้เนี่ยก็คือการสร้างโปรไฟล์ครั้งต่อไปเขาจะจดจำนะฮะว่าเราใช้ปุ่มไหนอะไรยังไงนะครับ ตรงนี้ก็มัน cloud ก็มีประโยชน์ เหมือนกันนะฮะ นี่กดสร้างเลยครับผม โอเค ก็กดสร้างเสร็จก็เข้าเกมนะฮะ หลังจากนั้นนะครับเขาจะให้เลือกว่าคุณจะใช้อะไรเล่นนะฮะคีย์บอร์ดเมาส์หรือว่า controller นะครับ อันนี้ skip ไปนะครับ อันนี้ไปตั้งทีหลังได้นะครับ วันนี้เรามาพูดเรื่องการกู้ตังนะฮะ แล้วก็การสร้างโปรไฟล์แล้วก็กู้เงินนะครับ ซื้อรถนะฮะ ในหัวข้อวันนี้ เอาละหลังจากนั้นเราก็เลือกเมืองนะครับที่เราจะ เป็นจุดเกิดนะฮะจุดเกิด จะเรียกว่าจุดเกิดก็ได้เหมือนกันนะฮะ <laughs> จะเรียกว่าเมืองก็ได้นะครับผมแนะนำนะฮะสำหรับมือใหม่ที่เป็นสาย simulator นะฮะก็เมือง3เมืองนี้ที่มันอยู่ใกล้ๆกันตรงนี้นะครับ เพื่อที่จะได้ ง่ายต่อการขับนะฮะครั้งแรกนะฮะ โอเคหลังจากนั้นมันก็จะเด้งแบบนี้ขึ้นมานะครับ ก็ กดกากบาทออกเลยก็ได้นะครับ มันจะใช้เวลานิดนึงโอเค หลังจากนี้นะครับให้คุณผู้ชมนะฮะขับส่งงานนะครับผมประมาณ3งาน เพราะว่าตอนนี้เนี่ยเราก็ยังไม่มีรถเป็นของตัวเองนะครับผมตอนนี้เราก็คือเรา เป็นขับรับจ้างขับอยู่นะฮะพูดง่ายๆนะครับผมนะครับตรงนี้นะครับเราจะยังซื้อไม่ได้นะครับผมเราจะซื้อไม่ได้นะตรงนี้นะก็ขับประมาณ3งานแล้วกันนะฮะ3งานเนาะ เดี๋ยวผมขออนุญาตนะฮะขับส่งนะฮะสมมุติว่าผมขับแล้วกันนะฮะ คุณผู้ชมต้องขับนะฮะอันนี้ผมเพื่อที่ความรวดเร็วนะในการ อัดคลิปนะ โอเค ตรงนี้ถ้ากด skip จะไม่ได้ skill นะครับผม จะไม่ได้ skill เพิ่ม เราต้องขับมาเข้าซองอย่างนี้นะฮะ ผมขับอย่างของผมเนี่ย เอียงเอียง ต้องถอยเข้าซองนะครับ เพื่อที่เราจะได้ skill นะครับ ได้ XP นะครับผม โอเค ได้มา 16 XP นะครับ ทีนี้ก็รอก่อนนะฮะ ไปอีก 3 ครั้ง นะครับ ตอนนี้อู่ของเราก็ปลดล็อก แต่ก็ยังไม่สามารถที่จะซื้อรถได้เหมือนเดิมนะฮะ เราก็กด Job Market ตรงนี้ Quit Job ไปก่อนนะครับผม อันนี้ก็เลือกงานที่มันใกล้ๆเนาะ เมืองเดียวกันมีไหมเนี่ย โอเค เอานี่แหละ ก็ขับไปเรื่อยๆนะครับ ประมาณ 3 รอบ 3 งานมั้ง เดี๋ยวมันจะมีอีเมลนะครับขึ้นมานะครับในรูปจดหมายนะครับ ตรง ไอตรง UI ฝั่งขวามือนะครับ เป็นรูปซองจดหมายนะฮะอันนี้สมมุติว่าผมขับแล้วกันนะฮะ สมมุติว่าขับนะ <laughs> ขับมันก็จะใช้เวลาเลยนะครับ สมมุติว่าขับนะแต่ไม่ได้ขับตอนนี้บิน วิธีบินก็ผมมีสอนไปแล้วนะครับผม ลองค้นหาดูนะครับในช่องผมนี่แหละนะฮะ ตีใกล้ไป ยังไม่มีอีเมลเข้านะครับตอนนี้ขับไปก่อนเรื่อยๆนะ มาแล้วครับผมมีเมลเข้ามาแล้ว You have new email นะฮะ ตอนนี้เราสามารถที่จะกู้ได้แล้วนะครับตอนนี้เดี๋ยวผมต้องส่งงานตรงนี้ก่อน เอาละนะครับ ทีนี้เราสามารถที่จะซื้อรถได้แล้วนะครับ และอันนี้อะไรเนี่ย use truck เฮ้ย อันนี้คืออะไร อันนี้อาจจะเป็นรถมือสองเปล่า อันนี้ไม่ใช่ <laughs> ไม่รู้เหมือนกัน อันนี้มาใหม่นะตรงนี้นะฮะ use truck นี่ไม่แน่ใจนะ ไอ้ฟังก์ชันตัวนี้ไม่รู้ <laughs> นะครับ เราสามารถที่จะซื้อรถได้นะครับ แต่ว่าตังเราเนี่ย ตังเรามี 3,000 นะครับ 3,000 รถคันละ 100,000 นะครับผม 100,000 นะฮะ รถขั้นแรกนะครับ 300,000 นะครับ แพงสุดก็ตัวแรกนะฮะ ตัวแรกจะเป็น 100,000 นะ นี่ 118,000 นะครับ ตอนนี้ตังเราไม่พอนะฮะ เพราะฉะนั้นกู้ครับผมไปที่แบงค์นะครับ รูปแบงค์นะครับ จะมีนะครับวงเงินตรงนี้ วงเงินถึง 400,000 เหรอ แต่ว่าอันนี้ 100,000 ให้ตายเถอะวงเงิน 400,000 เรากู้ไม่ได้นะครับ เรากู้ได้แค่ 100,000 ถ้วน เขาบอกว่ายอด 100,000 35 วันนะฮะ ผ่อนวันละนะฮะ ผ่อนวันละ 2,888 โอ้ อันนี้น่าจะเป็นภาษี เอ้ย ค่าธรรมเนียมนะครับ 18% นะฮะ 18% ร้อยละ 18 เลยเหรอ โอ้โห นี่ยังกับ นี่เป็นหนี้นอกระบบเลยเนี่ย <laughs> ยังกับหนี้นอกระบบ120เลย <laughs> เอาล่ะ กดแล้วครับ กู้เลยทีนี้ ผมกู้มาแล้ว 100,000 นะครับผม ตอนนี้ผมมีนะครับ 103,000 นะฮะ แต่ผมไม่สามารถที่จะออกรถมือหนึ่งได้นะครับ ตอนนี้ไม่สามารถที่จะออกรถมือหนึ่งได้ รถมือหนึ่งขั้นต่ำก็คือ 118,000 อันนี้ผมจะต้องขับอีกกี่งานก็ไม่รู้เหมือนกันนะ <laughs> ไม่สามารถที่จะซื้อได้นะครับ เพราะว่าถ้าคุณผู้ชมจะซื้อ คุณผู้ชมก็จะต้องอยากได้รถมือหนึ่งนะ คุณผู้ชมก็ต้องรับงานตรงนี้นะครับ ไปก่อนนะครับ รับจนกว่าจะถึง เท่าไหร่ล่ะ 18,000 อีก 15,000 อีก 15,000 รับจนกว่าจะได้ 15,000 ฮะ ประมาณนั้นเลย แพงสุดก็น่าจะ 2,000 เหรียญหรอ ไม่แน่ใจว่าแพงสุดเท่าไหร่นะฮะ 2,800 นะฮะ 2,800 3,000 นะ แพงสุด 3,000 นะฮะ 3 4 12 ประมาณ 4 หรือ 5 งานนะครับผม ก็สามารถที่จะซื้อมือหนึ่งได้นะครับ แต่ว่าผมไม่มีนะครับ ผมไม่มีเวลาเล่นขนาดนั้น ก็ผมจะซื้อมือ2แล้วกันนะครับ ตรงนี้มีรถมือ2แล้วนะครับ สำหรับเวอร์ชัน 1.49 นะ ณ ตอนนี้ ผมจะซื้อมือ2เป็นสแกนเนียนะครับ เมื่อกี้เห็นมีอยู่คันหนึ่ง โอเค ซื้อมือ2เลยแล้วกันนะฮะ กดซื้อนะครับ กดเลือกอู่นะครับ กดเลือกที่ตรงเรานะฮะ เรียบร้อยแล้วตอนนี้ ผมสามารถที่จะ มีรถแล้ว เห็นไหมฮะ มีรถเป็นของตัวเองแล้วนะครับ แต่ว่าไม่รู้ว่ารถคันนี้จะเป็นยังไง กดขับดู โอเค สภาพก็น่าจะดีนะครับผม ขับไปล้อไม่หลุดใช่ไหม <laughs> โอเค ตอนนี้ผมมีรถแล้วครับผม มีรถแล้วไว้วิ่งงานละนะฮะ เราก็สามารถที่จะลด เอ้ย ลดอะไรล่ะ สามารถที่จะรับงานตรงนี้ได้นะฮะ รับงานจาก รถโฟล์คลิฟต์ได้แล้วนะครับ ก็คือรับงานแบบ ตามใจเลย รับงานแบบ เป็นของตัวเองนะครับ มีรถเป็นของตัวเอง รับงานได้นะครับ ไม่ต้องรับจ้างขับนะครับผม ตอนนี้ เอ้ย แพงสุดเป็นที่ 4,000 นะครับผม 4,000 เหรียญนะครับ ต่อ1งาน อันนี้ที่สามารถจะรับงานได้นะครับ แล้วก็ยอดในบัญชีตอนนี้มี 18,000 นะครับผม ที่เหลือเราก็ เอาไว้ผ่อนกับ ธนาคารนะครับ ที่เรากู้มานะ นี่เลยประมาณนี้เลย แต่ลมมันก็จะยังไม่มีอะไรนะครับใดๆ เพราะว่า จะเป็นแบบ สาย simulator นะฮะ ก็จะขับแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าจะ เลเวลจะขึ้นนะฮะ โอเคเนาะก็ วันนี้ก็รับงานได้แล้วนะฮะ รถ อันนี้เป็นรถมือ2นะฮะ ที่ต้องการ <laughs> รับงานได้นะครับ แล้วก็ น่าจะประมาณนี้แหละครับผม การตั้งค่าอื่นๆต่างๆ ผมเคยสอนในคลิปที่ลงแมปนะครับ โอเค สำหรับคลิปวันนี้ก็ประมาณนี้เลยแล้วกันนะฮะ หากผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ มีเสียงแทรกเสียงสี่ เสียงสี่ เสียงจีเสียงซ้อนนะครับ ก็ขออภัยด้วย วันนี้ก็ผมRID HiFiก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ พบกันใหม่ครับผม คลิปหน้าครับ บ๊ายบายครับ